ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ไทยเทาต้นตอแก๊งคอเซ็นเตอร์ ประโยคแรกที่มาดามแพทองโพยพูด หลังเดินทางกลับจากจีนเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็เป็นไปตามคาด โดยเปิดเผยกับสื่อเกี่ยวกับการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้แสดงความชื่นชม และเห็นว่าสิ่งที่ประเทศไทยทำเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาด ฟังแล้วไม่รู้ว่าใครหลอกใคร เพราะคำว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดนั้นกว่าทางการไทยจะกดปุ่มสั่งตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมันได้ ต้องโยนกันไปมาจนกระทั่งก่อนหน้าเพียงวันเดียว ที่มาดามแพจะเดินทางไปเยือนจีน สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยนั่งเป็นประธานการประชุม จึงได้มีมติให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัดไฟที่ส่งไปขายทางฝั่งเมียนมา 5 จุดในเวลา 9 โมงเช้าวันที่ 5 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่มาดามแพทองโพยออกเดินทางไปจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคงไม่ได้หลอก มาดามแพทองโพยนายกรัฐมนตรีของไทย เพราะโดยมารยาททางการทูต ผู้นำจีนคงไม่อาจจะพูดในสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจได้ว่า ประเทศคุณกำลังเล่นอะไรกัน เรื่องแค่นี้กว่าจะตัดสินใจหรือดำเนินการอะไรได้ทำไมถึงต้องพี่โยกพี่เกณฑ์กันอยู่เป็นนานสองนาน หรือว่ามีเรื่องเน่าเหม็นซุกอยู่ใต้พรมเต็มไปหมดจนประเทศจีนต้องส่งมือปราบพระกาฬนามว่าหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของประเทศจีนและทีมงานบินมาปฏิบัติการในประเทศไทย ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ร่วมคณะไปเยือนจีนกับมาดามแพและเป็นประธานสับสวิตช์ไฟฟ้า 5 จุดที่กฟผ.ส่งไปขายฝั่งเมียนมาเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปในทิศทางเดียวกับมาดามแพว่า จีนได้ชื่นชมเป็นอย่างมากเกี่ยวกับความเด็ดขาดและการตัดสินใจอย่างรวดเร็วของรัฐบาล โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี กรณีที่รัฐบาลไทยตัดไฟ 5 จุดชายแดนไทยเมียนมา นายอนุทินผู้ซึ่งครั้งหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยสับพยอกว่าหนูปากหวานได้อวยมาดามแพทองโพยในการเจรจาความเมืองกับผู้นำจีนทั้งสีจิ้นผิงและนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีนว่า สภาวะผู้นำของนายกมีทั้งการตอบโต้มีจังหวะรุกถอยรับเพราะได้ทำการบ้านมา ซึ่งนายกได้เล่าให้ฟังเสมอว่า ตอนกลางคืนเตรียมตัวอย่างดี หากถูกสอบถามแบบนี้จะตอบอย่างไร ทำให้มั่นใจขึ้นเรื่อยๆ แต่ส่วนตัวเห็นว่านายกทำได้ดีซึ่งต้องชื่นชม ในฐานะที่ผมมีอาวุโสมากกว่า คำเยินยอคุณหนูอุ้งอิงของอนุทินดังกล่าวนั้น รับประกันซ่อมฟรีได้ว่า เมื่อได้ยินไปถึงหูอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณคงจะต้องมีเสียงทำนองว่า เออ หนูมันพูดดีพูดตรง และก็ยังจะส่งผลให้เก้าอี้รัฐมนตรีมหาดไทยของอนุทินเหนียวยิ่งกว่าใช้กาวตราช้างท่ามกลางกระแสข่าวโยนหินถามทางเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีที่กำลังอึงอื้ออยู่ในเวลานี้ได้เป็นอย่างดีด้วย อย่างไรก็ตาม คำสัมภาษณ์ของนายอนุทินที่ฟังดูแล้วน่าจะพูดออกมาจากใจของอนุทินมิใช่จากหนูปากหวาน โดยได้กล่าวถึงเรื่องการตัดไฟที่ส่งไปยังเมียนมาว่า ส่วนตัวในฐานะผู้ปฏิบัติทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี เนื่องจากเป็นนโยบายที่มอบมาเราก็ตอบสนองโดยทันที ส่วนเมื่อตัดไฟแล้วเมียนมาไปซื้อไฟจากลาวนั้นก็เป็นเรื่องกิจการภายในของเขา แต่เราปกป้องพิทักษ์ผลประโยชน์ของคนไทยและประเทศไทย หากเราสามารถปกป้องคนไทยได้แล้วอะไรที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเขาก็เป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว สำหรับการประท้วงตอบโต้ประเทศไทยของชาวเมียนมาที่เมืองเมียวดีตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อันเนื่องมาจากเมืองเมียวดีถูกตัดไฟ2จุดนั้น มาดามแพรตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยไม่ต้องพึ่ง iPad ว่า อย่างที่บอก เราต้องดูแลคนของเราเพราะดิฉันเป็นนายกของประเทศไทยก็ต้องดูแลประเทศไทยก่อน คิดว่าทางนั้นเขาก็ต้องดูแลคนในประเทศของเขาเช่นกัน ทุกประเทศต้องดูแลคนของตัวเอง พูดอีกก็ถูกอีกและก็ต้องถือว่าเป็นคำตอบที่น่าชื่นชมเนื่องจากผลประโยชน์ของประเทศไทยและประชาชนคนไทยย่อมต้องมาก่อนเหนือสิ่งอื่นใดส่วนปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีฐานบัญชาการอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งในเมียนมาและกัมพูชานั้นเป็นเรื่องใหญ่เป็นวาระอาเซียนและเป็นทวิภาคีระหว่างไทยกับจีนที่จะต้องร่วมมือกันอย่างเป็นเอกภาพจึงจะแก้ปัญหาให้หมดไปได้โดยสิ้นเชิง ซึ่งก็คงไม่สำเร็จกันได้ง่ายๆด้วยระยะเวลาอันสั้น สำคัญที่สุดเราจะต้องจัดการกับไทยเทาที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งหากินร่วมกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติให้ได้ก่อนเป็นลำดับแรก ไทยเทาไทยก็ต้องจัดการจีนเทาก็ต้องให้จีนจัดการ จากนั้นจึงค่อยร่วมมือกันจัดการกับพม่าเทากะเหรี่ยงเทาและเขมรเทา Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวอลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวอลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty